สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะมาทำปลากระพงผัดพริกเกลือให้ดูนะคะ ซื้อปลามาสดๆเลยค่ะ ก็เลยจะทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปแล่ปลา องค์ประกอบของปลาผัดพริกเกลือนะคะ ก็มีพริกขี้หนูสวน กระเทียม แล้วก็รากผักชีค่ะ เราก็จะเอาสามเกลือเนี่ยมาสับนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า อันนี้เราก็สับรวมกันนะคะ มีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ เนี่ยสับรวมแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดพริกเกลือกันนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สับเสร็จแล้วไปไปผัดพริกเกลือกันนะคะ นี่คือเครื่องประกอบที่เราจะทำ ปลาคั่วพริกเกลือนะคะ มีปลากระพงหั่นลูกเต๋า แล้วก็ พริก รากผักชี กระเทียมสับรวมกันแล้วนะคะ แล้วก็แป้งมัน น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปทอด ปลานะคะ อ่ะ เราจะเอาแป้งมันเมื่อกี้นะคะ ใส่ปลาค่ะใส่ปลาแล้วเดี๋ยวเราเข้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 าเราก็จะทอดนะคะ
ใช้เยอะไหมครับแป้งมัน
หนึ่งช้อนเองค่ะนะคะ
หนึ่งช้อนโต๊ะเหรอ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะเข้าเข้าปลา เพื่อไม่ให้มันติดกระทะ เนี่ยค่ะเข้าปลาแล้วนะคะ แล้วก็ทอดเลยค่ะ เข้าปลา เพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะนะคะแป้งมัน เนี่ยค่ะทอดไปเรื่อย
น้ำมันนี่ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็จะได้ออกค่ะไม่ให้เอา
คือทอดให้ท่วมท่วมปลาท่วมปลาเฉย
อย่างนี้ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ต้องแค่ทอดปลาน้ำมันเดี๋ยวเราก็เทเก็บเดี๋ยวเราจะใช้นิดเดียว
ๆเก็บไว้ใช้นิดหน่อยนะ
เดี๋ยวเราใช้นิดหน่อยค่ะอันนี้เราทอดปลาทอดปลาเราต้องใช้น้ำมันหน่อยไม่ใช้มันก็ติดกระทะหมด แล้วก็ทอดปลา
แป้งมันนี่ช่วยให้ไม่ติดกระทะ
ไม่ติดกระทะค่ะไม่ติดกระทะ
อ่าวัตถุประสงค์ในการคลุกเพื่อเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ให้ติดกระทะเท่านั้นเอง
อ๋อ แป้งมันเนาะ
แป้งมันแป้งอะไรก็ได้ค่ะคุณจะใช้แป้งอะไรก็ได้ฮะแป้งแป้งอเนกประสงค์แป้งกรอบแป้งอะไรได้หมดอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปใช้แป้ง อ๋อเหรอ
ที่ใช้แป้งมันห้าได้ใช่แป้งทุกอย่างเอามาทำได้หมดเลยเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็เอาไปทอดคลุกคลุกเคล้าแล้วก็เอาไปทอด
อ๋อ
จะใช้ได้ทุกแป้ง
กันไม่ให้ติดกระทะเท่านั้น
อ่าไม่ให้มันติดกระทะเท่านั้น เดี๋ยวเหลืองเราค่อยตักกัน อ่ะ เหลืองแล้วเราก็จะกลับไปแถบนึงนะคะ
พอเหลืองประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเหลืองแค่นี้นะคะเอาเหลืองแค่นี้พอ
ก็ไม่ได้กรอบเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปคั่วแล้วเนี่ยกำลังทานไม่ต้องให้เหลืองมาก
แค่ อ๋อแค่ให้เป็นชิ้น
เอาเหลืองแค่นี้นะคะใช่ค่ะ แล้วก็จะคั่วพริกเกลือกันนะคะ โอเคนะคะ
ๆอืมสีสวยเลยอะ
ใช่ เอาแล้วนะคะตักแล้วค่ะ ตักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ มันนี่เราก็ตักออกนะคะเนี่ย
น้ำมันที่ทอดทอดปลาเมื่อกี้
ใช่ค่ะทอดปลาเมื่อกี้เราตักออกนะคะ
อ๋อเพราะเราจะใช้กระทะเราจะใช้กระทะต่อ
เราจะเอาไว้นิดหน่อยเองใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่นะคะใช้กระทะต่อหรี่ไฟลงค่ะ หรี่ไฟลงนะคะแล้วเราก็เอา นี่แหละค่ะคั่วค่ะ
ที่ เมื่อกี้เอ่อพริกกับกระเทียมใช่ไหมครับรากผักชีนะครับ
ใช่พริกกระเทียมรากผักชี แล้วก็คั่วคั่วไปอ่อนๆนะคะ คั่วค่ะคั่วคั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วไฟอ่อน
ไฟไม่แรง
ไม่แรงแรงก็ไหม้ เราคั่วไปเลยคั่วให้หอมมาคั่วให้มันอ่อนๆให้หอมนะคะเนี่ย หอมรากผักชีกระเทียมพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะหอมค่ะ คั่วไปคั่วไปเรื่อย
พริกที่หนูสวนเรามีพริกผสมไหมครับ
มันหอม ไม่ค่ะไม่
แล้วแล้วมันจะเผ็ดไหมอ่ะ
พริกสวนล้วนๆเลยเราก็จะใส่เยอะจริงเราก็ใส่แค่พอที่เราทานได้ บ้านไหนชอบทานเผ็ดก็ใส่เยอะนึงไหนไม่ทานเผ็ดก็อย่าใส่เยอะสิบเม็ดเนี่ยกำลังทานเลย อย่าให้มากกว่านั้นนะคะเนี่ยคั่วไปค่ะ
แต่ที่เราเตรียมปลาก็คือปลากระพงตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวตัวนั้นกี่โลอะ
อันนั้นก็เก้าขีด
เก้าขีด
เอาค่ะ นี่นะคะคั่วเหลืองนี้แล้วนะคะเนี่ย
กระเทียมเหลืองแล้ว
ค่ะเทียมพริกรากผักชีเหลืองแล้วนะคะเราก็จะใส่ปลาค่ะ ปลาเมื่อกี้ที่เราใส่ปลาไปเลยนะคะ คลุกค่ะ ปลาคลุกไปนะคะพริกเกลือ นี่ค่ะ คลุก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  คลุกให้เข้ากันนะคะพอเข้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาเลยนะคะ คลุกคลุกคลุก ใส่น้ำปลาเลยค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ชูรสนิดหน่อยใส่ชูรสนิดหน่อย ให้เข้ากัน
แห้งพอดีเลย
อ่าแห้งพอดี เนี่ยมันก็จะแห้งพอดี
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะแค่นี้เองอ้าวทานได้เลย
อ๋อง่ายเหมือนกันเนาะ
ปลาคั่วพริกเกลือ นี่ค่ะ นะคะ
อืมเรียบร้อย น่าทานมากเลยครับ
อร่อยด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ กิ้ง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 